สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลนะคะ วันนี้ไข่ดาวเล่าหวยมีแนวทางไฮไลท์เลขเด็ดมาฝากกันนะคะ ะเรามาดูของเจ้าแรกกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ ของเจ้าแรกนะคะที่ได้มานะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ นะคะ ให้เลขเด่นนะคะ เลขเด่น เจ็ด นะคะ รอง เก้า นะคะ จับเป็นชุดคู่ สอง ตัวนะคะได้แก่ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง เจ็ด สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด นะคะ สำหรับเลขชุด สาม ตัวเต็งโต๊ดนะคะ ได้แก่ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด เก้า หก เก้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง สอง เก้า สาม และ หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นแนวทางของเลขนำลาภนะคะ อาจารย์ช้าง งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ นะคะ ของอาจารย์ให้เลขเด่น หก นะคะ เลขเด่น หก เลขรอง สี่ กับ สาม นะคะ จับเป็นชุด สาม ตัวนะคะ ได้แก่ หก สี่ สาม หก เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สี่ เก้า หก สี่ ห้า สอง หก สาม เก้า หก แปด สอง สาม สอง หก สาม หก เจ็ด และ สาม เจ็ด เก้า นะคะ สำหรับชุด สอง ตัวนะคะ ได้แก่ หก ศูนย์ หก สาม สี่ หนึ่ง สี่ สาม สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง หก สี่ หก เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สาม ห้า และ สาม เจ็ด นะคะ ให้ระวังเลขเบิ้ลนะคะ ระวังเลขเบิ้ลนะคะ หก หก สี่ สี่ และ สาม สาม นะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์ช้างนะคะ ใครที่ติดตามอาจารย์ช้างอยู่นะคะ ก็แคปเจอร์หน้าจอเก็บข้อมูลตัวเลขกันไว้ก่อนนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ หวยล็อตนะคะ หวยล็อตให้เลขเด่นนะคะ หนึ่งกับสามนะคะ จับเป็นชุดสองตัวนะคะ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม หก สาม เจ็ด สาม สาม และ เก้า เก้า นะคะ สำหรับชุดสามตัวนะคะ สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม หก นะคะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ ซุปเปอร์เฮงเฮงนะคะ ซุปเปอร์เฮงเฮงให้เด่นนะคะ แนวทางบนนะคะ ให้เด่นหนึ่งนะคะ ชุดสองตัวนะคะ ได้แก่ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก ชุดสามตัวนะคะ ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง สาม สำหรับแนวทางล่างนะคะ แนวทางล่างให้เด่นห้านะคะ จับเป็นชุดสองตัวนะคะ ห้า สาม กับ ห้า หก นะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของซุปเปอร์เฮงเฮงนะคะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางของยุคทับทิมทองแรงรวยนะคะ ของงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ นะคะ ให้เลขเด่นนะคะ เก้า ห้า สาม เจ็ด สี่ นะคะ ชุดสองตัวเด่นนะคะ เก้า สี่ นะคะ จับเป็นชุดสามตัวนะคะ ได้แก่ สาม เก้า สี่ ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ห้า สี่ ห้า เก้า สี่ เจ็ด สาม เก้า หก สี่ นะคะ สำหรับชุดสองตัวนะคะ สาม สี่ สี่ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สาม เก้า นะคะ ใครที่ติดตามเจ้านี้อยู่นะคะ นำมาฝากกันแล้วนะคะ เก็บข้อมูลตัวเลขกันไว้นะคะ เอาไว้พิจารณาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นแนวทางของ นิตยสารเก่งจริงนะคะ ของเจ้าแม่ทองมานะคะ ของเจ้าแม่ทองมานะคะให้เด่น สี่ กับ หก นะคะ เน้น หก นะคะ เน้น หก นะ จับเป็นชุดสองตัวนะคะ สี่ สอง สี่ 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 แปด หก สอง หก สี่ หก แปด นะคะ ชุดสามตัวนะคะ ได้แก่ สี่ หนึ่ง หก สี่ หก หก นะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของเจ้าแม่ทองมานะคะ ต่อมานะคะเป็นแนวทางของอาม่าให้ลาภนะคะ ของงวดที่ผ่านมานะคะ ของอาม่าให้ลาภนะคะ เข้าเข้าสองตัวตรงนะคะ เจ็ดศูนย์ นะ เข้าสองตัวตรงนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ วันที่ สิบหก เมษายนนะคะ ของอาม่าให้ลาภนะคะ ให้ข้อมูลหลักสิบมานะคะ ห้าแปด กับ หกแปด นะคะ ให้ ห้าแปด กับ หกแปด มานะคะ จับเป็นชุดสองตัวนะคะ ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าสอง ห้าหก หกเจ็ด หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกสอง หกหก นะคะสำหรับชุดสามตัวนะคะ สามห้าเจ็ด กับ สามหกเจ็ด นะคะ เรามารอลุ้นกันดูนะคะ ว่าของอาม่าให้ลาภนะคะ จะเข้าอีกเป็นงวดที่สองหรือไม่นะคะ ลองติดตามกันดูนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นแนวทางของลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ ของงวดที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ นะคะ ได้มาแล้วนะคะ ทั้งบนล่างนะคะ ชุดสองตัวบนล่างนะคะ ได้แก่ หนึ่งแปด นะคะ หนึ่งห้า หนึ่งสี่ เก้าแปด เก้าห้า เก้าสี่ นะคะ เรามารอดูกันงวดนี้นะคะ ว่าจะเข้าหรือไม่นะคะ สำหรับแนวทางลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ เก็บข้อมูลตัวเลขกันไว้ก่อนนะคะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ แนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ สนับสนุนให้กับช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงเฮงรวยๆนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้ากับไข่ดาวเล่าหวย สวัสดีค่ะ